ต่อเนื่องเลยนะครับ ด้วยรางวัล cosplay ตัวละครหุ่นยนต์ยอดเยี่ยม3รางวัล รางวัลละ 10,000 บาทได้แก่ หมายเลข 006 เกรียงไกรเฉยกลัดคอสเป็นตัวละครบัมเบอร์บีจาก Transformer 2เชฟ เดี๋ยวจะแปลงเป็นรถให้ดูป่ะครับ เดี๋ยวจะแปลงเป็นรถให้ดูด้วยนะครับ
แล้วแปลงกลับได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะว่าหักไปเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดมากครับ ต่อด้วยหมายเลข 105 คุณธนัทธีระไพศาลทรัพย์เกรียงไกรคอสเป็นตัวละครอาคอนจากซุปเปอร์โรบอทไทเซน โอ้โหมาแล้วครับ วิ่งมาเลยครับเร็วๆลำดับที่หมายเลข3นะครับหมายเลข 008 ประกรณ์ขำขันครับ จาก ตัวละครซุปเปอร์โรบอทนะฮะ
เอาไทเซนครับผม
เอาไทเซน สุดยอดทั้ง3หุ่นยนต์เลยนะครับ
อลังการมากครับ เดินคล่องมากๆเลย
โอ้โห บัมเบิลบีมาแล้ว
มาเป็นทำท่าต่อยด้วย
บัมเบิลบีมาโอ้โหอลังการจริง
แปลงร่างเป็นรถยนต์
ไปมรถยนต์โอ้โห
พอเถอะพอเถอะ
นึกเอา
นี่โอ้โหสเต็ปหนักมากครับ
เดิน ที่เห็นเสียงเดินหนักๆนี่คือเหนื่อยแล้วนะฮะ
โอ้ ขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งโย่
ขอเชิญคุณนฤทธิ์มอบรางวัลเลยครับ
คุณประกรณ์ขำขันนะครับเอาไทเซนจากซุปเปอร์โรบอทโอซุปเปอร์โรบอทไทเซน OG งาน Koh-Kae Cosplay Contest เนี่ยเป็นอีกหนึ่งงานที่ทำให้เราหน้าดำได้เลยนะครับ
แม่
พอแสงแฟลชนี่ครับฟุบฟับฟุบฟับโอ้โหหน้าจะดำเอา
ช่างภาพกว่า100ชีวิตนะฮะ
ครับผม
อยู่หน้าเวทีตอนนี้นะฮะ ถ่ายภาพสวยงามนะครับ
ครับผมมา
ถอยหลังมานิดนึงนะครับเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งรับรางวัลต่อครับ
ต่อมาครับคุณธนพีระไพศาลทรัพย์เกรียงไกรนะครับอาควรจากซุปเปอร์โรบอทไทเซน OG
อันนี้เป็นภาพที่เขียนว่า Sega Endless Frontier Exists ด้วยนะครับ
ชื่อภาคนี้ยาวพิเศษเลยทีเดียว
ยาวมาก
พูดแล้วจะหมดลมหายใจเอา
ต่อด้วยครับคุณประกรณ์ขำขันครับ เอาไทเซนจากซูเปอร์โรบอทไทเซนโนจี บัมเบิลบีครับขอไปครับคุณเกรียงไกรเฉยกัดครับจาก Transformer 2ครบแล้วนะครับสำหรับตัวละครประเภทเดี่ยวนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปหมู่สำหรับตัวละครประเภทเดี่ยวก่อนเลยเพราะว่าเวทีเรามีพื้นที่จำกัดมากไม่สามารถ
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตประกาศรางวัลประเภททีมนั่นเอง
นะเดี๋ยวเราหลังจากนี้จะเป็นประเภททีมน้องๆเชิญตรงกลางเลย
มาขอให้ตัวละครทุกท่าน
ตากล้องถอยไปเพราะมันกว้างมาก
ครับผมตากล้องถอยได้เลยนะครับ
ถอยเลยครับ
อยู่ใกล้ๆถ่ายไม่ได้แน่นอน
ใส่เลนส์วายเลยใส่เลนส์วาย